โปร10 เดือน 10 มาแล้วนะครับ ใครที่สนใจเรียนกีตาร์อยู่หรือมีปัญหาการฝึกกีตาร์นะครับ ฝึกเองแล้วพัฒนาไปต่อไม่ไหวนะฮะติดปัญหานู่นนี่นั่นนะครับ มือไม่ไวมือไม่ไปสักทีนะครับ ในคอร์สนี้มีคำตอบนะครับ กับโปร10 เดือน 10 ปีหนึ่งมีครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะค่าเรียนเพียง 110 บาทนะครับ ในปีนี้พิเศษมากๆ เพราะว่าจะให้เรียนถึง 2 รอบด้วยกัน รอบแรกคือวันอังคารที่ 10 นะครับ ตอน 2 ทุ่ม 10 ตุลาคมนี้เนาะ รอบที่ 2 คือวันเสาร์ที่ 14 ตุลาคมนะครับ โดยทั้ง 2 รอบเนี่ยจะมีการบันทึกไลฟ์สดไว้ทั้ง 2 รอบนะครับ แปลว่าทุกคนสามารถชมย้อนได้ และก็ไฮไลท์พิเศษมากๆ คือทุกคนสามารถอัดคลิปการเล่นกีตาร์ของตัวเองนะครับ หรือจะดีดกีตาร์ร้องเพลงก็ได้ ในคอร์สเนี้ยจะให้คำปรึกษา 2 เรื่องคือการเล่นกีตาร์และการร้องเพลงนะครับ สามารถส่งเข้ามาได้ โดยกติการายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวครูเต้จะแปะไว้ใต้คลิปกันแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ดูทาง TikTok นะครับ เดี๋ยวไปที่หน้าแรกโปรไฟล์เนาะลิงก์ไปที่แฟนเพจพี่เต้ก็ได้หรือข้อความไปถามทางไลน์นะครับ เดี๋ยวจะส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับใครที่อยู่ในแอปสีแดงแอป YT นะฮะหรือแฟนเพจก็มีแปะข้อความไว้แล้วนะฮะติดต่อสมัครทางข้อความแฟนเพจหรือทางไลน์นะครับโอเคนะใครมีคำถามสงสัยเดี๋ยวไปถามเพิ่มเติมได้คอร์สนี้ย้ำนะปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วเจอกัน